สิเว้าเรื่องเขาเจ้าฝันสู่ฟัง
ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องของนนทิยา พารวยทุกคนนะคะมื้อนี้แอดมินกับมีแนวทางตัวเลขโชคลาภมาฝากอยู่วัดป่านิรนามจะให้ไปฟังเจตู่นำกันเลยนะคะกะเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังแรงใจทางช่องนนทิยา พารวยนำเด้อค่ะเด้อไปฟังตัวเลขโชคลาภนำกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าจะ อันเว้าเรื่องความฝันของเขาเจ้าสู่ฟังเนาะบ่แม่นเจ้าของฝันเด้อ
ค่ะ เออเขาเจ้าฝันว่าติ
อันนี้คืออันเพิ่นฝันเกี่ยวกับ
จ้า
เกตูนี่ล่ะ
ค่ะ
กับเกตูกับปู่ตาเดียว
ค่ะ
เพิ่นฝันงวดก่อนนี่เพิ่นฝันว่าปู่ไปบอกเลขเพิ่นเพิ่นก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ เพิ่นก็เลยถูกลอตเตอรี่
เอ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่เท่าใดเจ๊
รางวัลที่เท่าใดค่ะ
ก็บ่ฮู้บ่ได้ถามเพิ่นแต่ว่าเพิ่นสิมาวันที่15อยู่เดี๋ยวสิแนะนำให้รู้จักเพิ่นเด้อ
15เดือนใดอันนี้ 19
โอ้ย 25วันที่ 25
25
โอ้
อ๋อปาก
25
25
คือไป15แล้วแม่
เออก็ยังว่ามันผ่านมาแล้วนี่ 15
คือว่าไปจังซั่นล่ะบุญพลาไป อันเพิ่นสิมาวันที่25อยู่เพิ่นสิมาอั่นร่วมงานร่วมพิธีอยู่
อืมค่ะ
แต่งวดนี้น่ะเพิ่นมาฮอดปุ๊บเพิ่นเข้าไปกราบพระอาจารย์
จ้า
เพิ่นก็เลยถามพระอาจารย์ว่าเห็นแม่ตู่บ่ที่เพิ่นนั่นอาจารย์เลยว่าเพิ่นเลยสีมานั่นเด้แม่ก็เลยเลี้ยวเห็นพอดีเลยย่างเข้าไป
อืม
เพิ่นก็เลยเว้าความฝันสู่ฟัง เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นฝันว่าปู่ตาเดียวนี่ไปกับเกตูนี่ไปเฮียนเพิ่นแล้วก็ไปถาไปคุ้มเพิ่นซื้อเลข
จ้า
เออ
คุ้มเพิ่นซื้อเลขนั่นไปซื้อเลขนั่นซื้อว่า176
176
แม่นก็คือวันที่17หลังเลขออกแล้ว
ฝันต่องวด
อ๋อ
เพิ่นฝันต่องวดแต่ว่าอันนี้ก็คือเฮาบอกกันเป็นแนวทางคือว่าความฝันของเพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังเพิ่นมานี้
โอ้เพิ่นฝันต่องวด
ค่ะ
จ้า
แล้วเพิ่นก็เลยเว้าเพิ่นไปเว้ากับพระอาจารย์ก็เลยเห็นพอดีเพิ่นก็เลยเอิ้นเข้าไปเพิ่นก็หวัดดีอีหยังกันอย่างดีพุ่นล่ะ
อืม ค่ะ
เพิ่นขี่สามล้อมาแม่กับลูกเพิ่นว่างวดก่อนนี่ปู่ไปบอกให้คุ้มซื้อเลย
อืม
จ้า
เพิ่นก็ได้
งวดก่อนกับปู่คุ้มซื้อคือกันบ่
ปู่คุ้มซื้อ
งวดนี้ก็คุ้มซื้อบ่
อืม
งวดนี้ก็ว่าไปคุ้มให้ซื้อเลขื
อ ม
ค่ะ
ว่าไปกับเจตูนี่ล่ะว่าซั่นว่า
อ๋อ
จำได้ฮอดเสียฮอดหน้าฮอดตาจำได้หมดซุอย่างว่าให้ไปซื้อเลขกัน176ว่าซั่นว่า
ค่ะ
176สามโตเลยเนาะ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางของลอตเตอรี่เพราะว่าเพิ่นถือลอตเตอรี่เนาะงวดว่างหันเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเทียผู้เพิ่นไปให้โชคให้ลาภทางลอตเตอรี่เขาเจ้า
ค่ะ
จ้า
มันก็ ผู้ใดมักก็จังซื้อนำเพิ่นผู้ใดบ่มักก็บ่ซื้อก็ผ่าน
เพิ่นถูกรางวัลที่เท่าใดค่ะงวดว่าหั้น
อืม
บ่ได้ถามแหมจ้า
ผมบ่ได้ถามเพิ่นบอกแต่ว่าเพิ่นถูกลอตเตอรี่ปู่คุ้มเอา
เพิ่นบอกแต่ว่างวดว่าหันปู่ไปคุ้มเอาลอตเตอรี่หนูก็เลยถือลอตเตอรี่
จ้าจ้า
ค่ะ
เจ้ว่าซั่นแต่ว่างวดนี้อั่นมื้อวางวันบ่แม่นเพิ่นว่างวดนี้ดอกเพิ่นว่าวางวันที่17หลังเลขออก
จ้า จ้า
เจ้าน่ะไปกับเพิ่นว่าซั่นว่า
ว่าบอกถึงเจ้า
จ้า
แม่น
ว่าถึงเจตูเนาะ
จ้าเจ้าน่ะไปกับเพิ่นสองคนว่าซั่น
ค่ะ
ไปกับ
ไปฮอด ก็พาไปคุ้มให้ไปซื้อเลข176
จ้า
อืม
นั่นล่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าอันนี้ก็มาบอกพี่บอกน้องเฮาว่าเทียมันเป็นแนวทางทางหนึ่งของ ลอตเตอรี่ของสายบุญพระเจ้า
จ้า
จ้า
คือเพิ่นฝันแม่นเพิ่นฝันแล้วเพิ่นซื้อลอตเตอรี่เพิ่นดึงลอตเตอรี่แล้วเพิ่นถือ
ค่ะ
คือเพิ่นว่าปู่ตาเดียวนี่ล่ะไปบอกเพิ่น
ค่ะ
ปู่นำไปบอกเพิ่นไปกับเกศ
เขามาจากบ้านใดล่ะเจ๊ได้ถามมาบ่
อยู่แถวนี้ล่ะฮอดบ่ได้ถามได้หยัง อยู่ไสบ้านใด ไกลเติบอยู่บ่ขี่สามล้อมากับลูก
อ๋อไก่เติบ ดิ
ขี่สามล้อมากับลูกเตลิดเตลิดมา
อืม
เพิ่นว่าปู่ไปเอิ้นเอาว่าซั่น
จ้ะ
อืม
ก็เลยว่า
ปูผ้ามา
แม่นปู่พามามื้ออื่นก็โอ้มื้อวันที่25ก็พากัน มาแน่เด้อก็เลยว่าจั่งซี้แหละก็เลยว่าสิมาอยู่ดอกจ้าว่าซั่นบ่ว่าจั่งใดก็ต้องมาเพราะว่าได้นำเพิ่นแล้ว
อืม
จ้า
176ว่าสั่นติค่ะเจ๊
176ว่าซั่น
176เด้อค่ะท่านผู้ชมในวันนี้เนาะปู่บอกไปนำเพิ่
นะคะ เจตูก็
นั่นล่ะจังซั่น
นไปคุ้มเพิ่นซื้อ
ย้ำให้แล้วนะคะ
แล้วก็
ลอตเตอรี่คือเก่า
แล้วบัดนี้กัน พระอาจารย์เพิ่นก็ฝันดีเนาะเพิ่นฝันดีเพิ่นฝันแบบ
ค่ะ
คิดง่ายๆก็คือว่าโปรยทานลงมาจากสวรรค์นางฟ้าไหลลงมาสี่ทางคือว่านั่งลงมาโปรยทานผู้ใดมือกำเอาก็กำเอาผู้บ่ได้ก็มีคือผู้ยืนเบิ่งซื่อๆก็มีนั่นนะ
อืม
นี่คือความฝันของพระอาจารย์เพิ่น
ค่ะ
นั่นล่ะ อันนี้เขาก็เป็นแนวทางอีกแต่ว่าสำหรับความคิดของเกตูก็คิดว่า เพิ่นสิมีเลขให้อยู่นั่นล่ะแต่ว่าสิถือเป็นบางคน ก็สิบ่ถือหมดโลกดอกส่งเพราะว่าผู้ยืนเบิ่งก็เบิ่ง
ค่ะ อืม
ผู้ใดก็ได้จังซี่นะ
จ้ะ
ความหมายความฝันของเพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะแล้วคุณแม่อยู่บ้านนั่น คุณเพิ่นก็ฝันว่ามีเทพเต็มวัดอยู่บ้านบุงแก้วโนนสะอาดน่ะ
ลุงแก้วโนนสะอาด
จ้าเพิ่นฝันว่าวันที่25นี่ ก็บ่ได้คิดนำปานใดดอกว่าซั่นแต่ว่าหั้นกลับไปหั้นไปฝันว่าซั่น ฝันว่ากลับขึ้นมาวัดนี่อีกว่าซั่นวันที่25ฮอดงานแล้วมาฮอดมันก็ เห็นมีตั้งแต่เทพแต่นั่นเต็มมีแต่งามๆ
เอาเพิ่นคือฝันดีแท้เจ๊
จังว่า
ฝันดีเป็นตะเขาเนาะงวดนี้เนาะ
ฝันฮอดเห็นฮอดพญาครุฑเห็นฮอด
อ
อืม
นาคเห็นฮอืดหยัง
ม
เห็นเบิดทุกอย่างว่าติ
อยู่ในวัดเฮา ก็เลยว่าพญาครุฑน่ะ ของแท้เด้อเพราะว่าคันบ่แท้เพิ่นบ่เอาขึ้นเป็นใส่เงินเหรียญดอกเนาะเหรียญบาทเฮาเหรียญร้อย
แม่นแม่นจ้ะ
เหรียญห้าตั้งแต่สมัยแต่กี้เนาะ
จ้า
นั่นล่ะคิดว่าของแท้เลยล่ะก็เลยว่าเจ้าฝันดีเด้อแม่เด้อ
อืม
ก็เลยโทรถามขอพามให้เพิ่น
โอ
ขอ้พ ราหมณ์เพิ่นเลยว่าฝันดีตัวลูกฝันแบบนั้นดีแล้วล่ะเพราะว่ามื้อนั้นพ่อก็สิเอิ้นมาหมด
อืม
เฮาแล้ววิธีแล้วเฮาก็จังส่งเพิ่นเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
อ๋ออัญเชิญเพิ่นลงมาเบิดเนาะ
เชิญเพิ่นลงมาหมดเพิ่นก็สิลงมาหมด
ค่ะ
เพิ่นก็เลยดีใจนะว่าเพิ่นฝันดีจังได๋ก็สิมาเดี๋ยวข้อยสิเอิ้นคนไปหมดบ้านเลย
โอ้แสดงว่า25นี่คนก็สิมาหลายเนาะ
หลายจ้ะหลาย
ค่ะสายบุญสายหยัง
ฟังเสียงเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
สายบุญก็สิมาหลายอยู่เนาะ
อืมหลั่งไหลมาแล้ววันที่25
เพิ่นเริ่มลังมาแล้วเด้เดี๋ยวนี้ก็มาจากทางกันพี่น้องหมู่เจ้านั่นล่ะ
อ๋อ โอ้
สาย
จ้า
เจ๊ตอนนี้
บุญ
สายบุญ FC นะคะ
อันทางวัดเฮาเนี่ยต้องการอิหยังแหน่ในมืออัน
เดี๋ยวนี้ทางวัดของเฮานี่โรงครัวของเฮานี่สิขาดตั้งแต่น้ำเด้อจ้าเด้อ
ค่ะ
ค่ะแต่น้ำดื่ม
น้ำดื่มบ่คะเจ๊
น้ำดื่มน้ำที่ใสสะอาดนี่แหละ
อ๋อน้ำดื่ม
ค่ะ
คือต้องการหลายที่สุดก็คือน้ำ
ค่ะ
เพราะว่าพวกผักพวกหยังทางตลาดเมืองทองเพิ่นก็เตรียมมาให้เฮา
ค่ะ
แล้วก็เฮาก็สิมาขาดพวกไอ้ เนื้อพวกอีหยังจังซี่นะ
ค่ะ
แบบเป็นพวกเครื่องเฮ็ดกับข้าวจังซี่ล่ะ
อืม ค่ะ
คันผู้ใดเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นอยากเฮ็ดโรงทานเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดโรงทานหรือว่าเฮาส่งเงินมา ให้เขาเจ้าซื้อกับข้าวเข้าครัวก็ได้
อ๋อ
จังซี่นะ
ค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีคนประสงค์ที่สิมาเฮ็ดโรงทานนี่สามารถเฮ็ดได้บ่คะเจ๊ตู่ในมื้อนั้น
เฮ็ดได้ค่ะเฮ็ดได้คือกันเฮ็ดได้แม่นว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเพิ่นอยากเฮ็ดโรงทานเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นสิโอนแต่เงินมาก็ให้ติดต่อคนแถวนี้เฮ็ดให้ก็ได้
อืม อ๋อ โอ้จั่งซั้นก็ได้เนาะค่ะเนาะ
มา จ้ามาติดต่อเกตูก็ได้เดี๋ยวสิหาคนให้หาแม่ครัวให้เอามาตั้งแล้วก็สิ
อืม
ขึ้นป้ายพร้อมให้อย่างดีเอาชื่อเอาหยังมา
ค่ะ เนาะ
จ้าสิเฮ็ด
ค่ะ
ก็ได้บุญนำกันนะคะ
ให้โรงทาน
โอนมาก็ได้คือกันเนาะคะผู้ใดมาบ่ได้เนาะ
จ้าให้เพิ่นโอนมาแล้วก็สิ ส่งชื่อส่งหยังมาว่าต้องการทำโรงทาน
อืม
ค่ะก็ได้คือกัน
ก็สิขึ้นป้ายขึ้นหยัง
ค่ะ
นะคะ
ให้อย่างดีพุ่นล่ะเอาวันที่เท่าใดก็ว่ามาเดี๋ยวสิหาให้
ค่ะ ในงานมื้อวันที่25นี่งานเพิ่นเริ่มจักโมงเหรอคะเจ๊
งานเพิ่นก็เริ่มไปตั้งแต่8 โมงแต่ตื่นขึ้นพุ่นล่ะเพราะว่า
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิไปตั้งได้อยู่ประมาณ3 โมง3 โมงกว่าขึ้นไปหา 4 โมงนี่ให้
สาม สามโมงกว่า
อย่าให้เกิน4 โมงก็คือให้ได้เริ่มงานจังซี่นะ
อ๋อบ่ให้เกินเวลา
จ้าคัน
ดีที่เพิ่นกำหนดไว้
แม่นคือผู้ใดอยู่ไกลอยู่ใกล้คันอยากมาก็ให้มาให้มันทัน
ค่ะ
โตดับโตดีก็ให้ตาเร็วมือเร็วเอาเบิ่งเอาคันเบิ่งบ่ทันก็ให้เบิ่งนำ
อืมค่ะ ค่ะ
แอดเขาเพราะว่า
ค่ะ
แอดเขาก็สิจ้องอยู่ตลอด
ค่ะ
จ้ะเฮาก็ติดตามช่องเอาคันผู้ใดเบิ่งบ่ทัน
ค่ะ ค่ะ เอาเจ๊ค่ะที่ตั้งของวัดนี่ถ้าสมมุติว่าผู้ใดมาบ่ถึงนี่ที่ตั้งของวัดเฮาตั้งอยู่หม้องไหนคะเจ๊
อยู่หลังโรงเรียนบ้าน หนองผักแว่น
หลังโรงเรียนบ้านหนองผักแว่น
จ้าเฮาขี่ตรงเข้ามาเรื่อยเลี้ยวเข้ามา
หลังโรงเรียนบ้านหนองผักแวนอำเภอพิบูลรักษ์มันบ่จ้ะ
จ้าเดี๋ยวเพิ่นก็สิหาป้ายใหญ่ๆไปตั้งให้
อำเภอพิบูลรักษ์
อืมค่ะเฮาเที่ยว
ดอก เลยวัดอันพระแท่นมา
ค่ะ
ประมาณบ้านวัดพระแท่นแล้วก็อีกบ้านหนึงแล้วก็แม่นบ้านหนองผักแว่นเลยแล้วก็
ค่ะ
เลี้ยวมาข้างโรงเรียนเลย
อืมน่าเพิ่นสิมีป้ายอิหยังไปตั้งบอกอยู่เนาะ
เพิ่นก็คงจะมีอยู่ดอกฮอดมื้อเลาะๆมื้องานก่อนเพิ่นต้องมีป้ายไปตั้งให้เฮาล่ะ
อืม ค่ะ
มาโลดพี่น้องป้องปายก็ได้มานอนอยู่วัดเพียน่ะเป็นหมู่กันมื้อ
อืม
คันผู้ใดอยู่ไกล
จ้ะจ้ะเอาเจ๊สำหรับงวดนี้เน้นตัวใดก่อน
จ้ะ โอ้ยคันว่าเลขคือเว้านำหมู่บ่เป็นดอก
บ่อัน
อันวังหันไหมคะอันเพิ่นฝันวังหันไหมคะที่ปู่ตาเดียวไปบอกไหมคะ
เน้นที่เพิ่นมาเอาหนึ่งเห็นไหมที่เพิ่นฝันเห็นไหม
โอ้
ตัวใดก่อน
เลขที่ปู่ตาเดียวไปบอกข้าเจ้านั่นบอก
ค่ะ
176
176นะคะ
จ้า
176หางเดียวเม็ดเดียวเลยนะคะ
งวดมึงหนึ่งเพิ่นก็ได้เพิ่นกับปูพาไป
งวด วังหนึ่งนั่นเพิ่นได้ลอตเตอรี่ปู่
จ้าเพิ่นก็ได้
อืม
ไปคุ้มเพิ่นซื้อ
ลอตเตอรี่
งวดนี้ก็มาคุ้มซื้ออีกแมันบ่คะ
งวดนี้ก็ไปคุ้มเพิ่นซื้ออีกแต่ว่าไปกับเจตู่ไปคุ้มเพิ่นซื้อ
เจ๊
สวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอมาที่หลังเว้าอีหยังกันอยู่เนา
176 เนาะค่ะเจ๊เนาะ
176 นะคะ
ะ
จ้าอัน
ค่ะค่ะก็ขอบคุณเจ๊หลายๆสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะเด้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดี
อวัด
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะนะคะ
แล้วบ่
ขอบคุณ
แอดมิ
ขอบคุณแล้ว
แล้ว
นก็
พอดีเห็นพอดีมาของเขาเลยขอบคุณกับ
สิย้ำตัวเลขให้ฟังนะคะในคลิปนี้
เอาเว้าอีหยังกัน
แนวทางตัวเลขของเกตูนะคะ
บ่ทันได้ยินนำมาที่หลัง
ที่ เพิ่นย้ำให้ในคลิปนี้ก็สรุปเลยนะคะว่า176เป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเนาะ3ตัวเม็ดเดียวแอดมินก็คิดว่าเป็นเลขที่สวยงาม ก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องก็ ชอบก็คอยจัดคอยลงทุนนะคะใจจิตวิทยาในการฟังเพิ่นกับแบ่งปันเพิ่นก็บ่ได้แพงนะคะเพราะว่างวดที่แล้วเขาเจ้าก็ถือลอตเตอรี่เขาเจ้าก็ ปูตาเดียวไปเข้าฝันอีกก็เลยบอกให้ซื้อคุ้มให้ซื้อนะคะ176พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วก็ฟ้าวไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อคอย เบิ่งแล้วก็เป็นแค่แนวทางนะคะคอยจัดคอยลงทุนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้โชคดีสวัสดีค่ะ